หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ฮอร์โมนซีซั่น2หนักมาก
ค่อนข้างครับ พอดีมันฟลุกไปหน่อยฮะ มันมาเจอ part หนักของผมคนเดียวเลย มาประมาณแบบ2 วันติดอะไรเงี้ย
เรากลั
โดนหนักเหมือนกัน
วจะทรุดไหมคะร่างกายจะไม่สบายอะไรอย่างงี้
ไม่กลัวเลยฮะ พอสุดแล้ว
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
แต่ คือมันคุ้มเพราะว่าซีนแต่ละซีนที่ออกมาของไผ่ตอนเนี้ยคือ peak มาก
ดราม่าจัด
เนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นแบบ เข้มข้นจนมันต้องอัดเรื่องมาแบบ อัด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 ถ่ายอะไรเงี้ยทำมันออกมาได้แบบผู้กำกับค่อนข้างพอใจอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้รอดูกันใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกไม่ถึง10คิวฮอร์โมนน่าจะถ่ายทำเสร็จแล้ว
หนักมากได้ถึงแบบไม่สบายเลยหรือเปล่าครับ
ขนาดนี้
ใช่มี
ล้มหมอนดอนเสื่อเหมือนครั้งที่แล้วไหม
อีเวนต์ก่อนหน้านี้ผมแบบไม่สบายแล้วแบบเหมือนมึนแล้วตอนเดินออกเดินชนคนมั่วเลย
อืม
เดินเซอะไรเงี้ย
อารมณ์จะเป็นลมอย่างงี้หน้ามืด
ใช่ มันเหมือนปวดหัวมึนๆแล้วแบบเหมือนเราไม่ค่อยอยากคุมตัวเองมันเคว้งอะแล้วมันแบบเดินชนเขาอะไรเงี้ย
พักผ่อนน้อย
ได้มีไปหาหมอ
ก็ขอโทษ
มี
อะไรอย่างงี้หรือยังคะ
ไป ตรวจร่างกายไหมคะ
ส่วนใหญ่รีบอยากรีบกลับนอนแล้วแบบกลับบ้านนอนแล้วก็กินยามากกว่า
มันเป็นเพราะเราทำงานหนักขนาดไหน
ผมว่ามาจากพักผ่อนไม่พอครับช่วงนี้
เหมือนครั้งที่แล้วก็เป็นอาการคล้ายๆแบบนี้มารอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
กลัวร่างกายจะทรุดไปกว่านี้ไหมครับอะไร
มันมีแบบว่าโหมงาน
จริง ๆ พยายามวันว่างปั๊บแบบพยายามออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่แบบให้ร่างกายมันฟิตแบบลุยกับงานได้เต็มที่มากกว่า
เราทุ่มแบบนี้กับ
มันทำงานหนักขนาดไหนคะ
ภาคสองเรา
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาไทยรัฐเอาไทยรัฐเอา
อ่ะ อ่ะ อ่ะแต่ละกัน
เราทุ่มขนาดนี้เราคาดหวังไหมเพราะว่าเราก็เต็มที่กับซีนของเรามาก
เออ
คาดหวังไหมคงไม่คาดหวัง เพราะว่าผมว่าการคาดหวังอ่ะ บางครั้งก็ไม่ได้ดีเสมอแบบไม่ได้ดีเสมอไปซีซั่นแรกเราประสบความสำเร็จ โดยที่เราไม่ได้มีการคาดหวังอะไร ก็อยากจะให้มันเป็นแบบซีซั่นแรกมากกว่าครับ
กลัวคนจะเปรียบเทียบกับซีซั่นแรกไหมครับ
ไม่กลัวครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าบทมันต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่ว่าไม่น่าจะต้องเปรียบเทียบมากกว่า
แต่ฉากหวือหวาจะมีเหมือนซีซั่นแรกไหมครับ
อันนี้ต้องรอดูฮะว่าจะว่าวิวพอกับทุกคนที่คิดไว้ไหมอะไรเงี้ย
ว่าวิว เห็นว่าช่วงนี้เราเองก็
ๆถามเรื่องหนังหน่อยค่ะต่อเป็นไงบ้างคะเห็นรูปโปรโมทเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วย
เออเห็นเรียง
เขาโปรโมทกันแล้วฮะ
เห็นมันมีภาพออกมาต้องยืนกับ
มันมีภาพปล่อยออกมา
ที่สระว่ายน้ำยืนกับมาร์ทอยู่แล้วตัวต่อใส่เป็นชุดกางเกงในว่ายน้ำอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมครับ
อ๋อ
เออเดี๋ยวเป็นน่าจะเป็นจาก The Swimmer นะ
ก็คงใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นน้ำจิ้มแล้วกัน
เออ
ในเรื่องมีกว่านั้นอีกเยอะอะไรเงี้ยครับ
เออ
แสดงว่าค่ะใส่
เขินดิพี่ผมเขินมากด้วยเขินแบบเขินจริงจังเลยอ่ะ
ในเรื่องถอดเยอะไหมครับที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
เยอะ
เรามี save ตัวเองขนาดไหนไหมครับ save
ในกอง save นะเพราะคน save ให้อยู่แล้ว
อา
จะมีกลัวจะมี
กลัวมันมีภาพ
อะไรอย่างนี้ไหมคะแบบแอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ภาพหลุด ภาพไม่ดีอะไร
ไม่น่ามีอะไรให้หลุดมั้งพี่ผมอะสบายสบายผมเป็นคนสบายสบายอยู่แล้วไม่น่าหลุดอะไรเงี้ยครับ
แฟนโอเคไหมคะกับ
โอเคโอเคผมไม่ได้จริงๆไม่ได้แก้ผ้าอะไรเงี้ย
เออ
อา
เขามีโอกาสได้เห็นภาพบ้างยังครับ
โอเค ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเพราะเขาเล่นโซเชียลแต่ผมไม่เล่นเขาอาจจะเห็นอะไรเงี้ยครับ
อา อืมแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นไงบ้างคะกับความรักเขาดูแลดีไหมเราไม่สบาย งานหนัก
อ๋อจริงๆตอนนี้ก็อยู่คนละที่มากกว่า ผมอยู่ไทยเขาอยู่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ ก็ ผมก็ทำงานเขาก็เรียนมากกว่า
เขาไปเรียน
ใช่
ความห่างมีอุปสรรคไหมคะ
ระยะทางมันจะทำ
ความห่างมีอุปสรรคไหม
ความห่างจะทำให้เป็นอุปสรรคไหมคะ
จริงๆผมว่ามีอุปสรรคนะอุปสรรคเรื่องการติดต่อมันยากขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ยังง่ายกว่าสมัยก่อนที่แบบว่ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็จะง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ยังคือแบบยังความรักยังโอเคกันอยู่
โอเคฮะโอเค
happy
happy ดีครับ
มีให้กำลังใจกันบ้างไหมคะมีให้กำลังใจกันตลอด
ก็ ส่วนใหญ่ก็มีบ้างเป็นระยะระยะมากกว่าครับ
ถ้าระยะห่างแบบนี้กลัวความหึงความหวงจะเข้ามาแทรกแซงไหมคะ
ไม่ค่อยฮะเพราะตอนนี้ไม่มีเวลาไปขยับตัวทำอะไรเลยฮะทำแต่งานก็คงไม่มีเวลาไปนั่งคิดอะไรพวกนั้นมากกว่า
อืม
นี่บินไปเรียนนานหรือยัง
จะมี
ไปประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วฮะ
เขาจะไปอยู่นานไหมคะ
ก็หลายเดือนเหมือนกันแต่ไม่ถึงปีครับ
แล้วเรามีแบบว่ามีเวลาว่างไปหาบ้างไหมคะ
โหย
โอเค
เวลานอนตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่ เดี๋ยวหาเวลานอนก่อนฮะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
แต่คือกำลังใจก็ยังส่งให้กันเสมอ
ก็ส่งให้กันเสมอแหละครับก็ มันก็ยังคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าทำงานหนักแล้วเวลามันไม่ค่อยตรงกันก็อาจจะ คุยกันยากขึ้นแต่ก็ยังได้คุยครับ
อืม แต่ความไว้ใจก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะและความเชื่อใจ
มีครับมี ยังเหมือนเดิมครับ
นะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424